บุคคลประเภทไหนที่เสี่ยงเป็นฝ้ามากที่สุด ข้อแรกเลยนะคะก็คือผู้หญิงค่ะ เพศหญิงมีฮอร์โมนที่ทำให้ส่งผลต่อฝ้าด้วย ก็เลยจะเกิดฝ้าได้มากกว่าผู้ชายนะคะ 2 ค่ะ ประเภทคนที่ทำงานอยู่กลางแจ้งเจอแสงแดดเป็นประจำ อันนี้ก็จะเสี่ยงฝ้ามากนะคะ 3 ค่ะ คือบุคคลที่มีเรื่องของฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง เช่น ช่วงตั้งท้องตั้งครรภ์ ช่วงที่รับประทานยาคุมกำเนิดหรือว่าวัยทอง 4 ค่ะ คนที่มีประวัติในครอบครัวมีกรรมพันธุ์นะคะ เป็นฝ้าก็จะมีโอกาสเป็นฝ้าด้วย 5 ค่ะ คนที่ รับประทานหรือว่ามีการทายาที่เกี่ยวข้องกับพวกฮอร์โมน หรือว่าครีมขาวไวใสเร็ว รักษาไม่ถูกทาง อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงเป็นฝ้า ค่ะ และต่อมานะคะก็คือคนที่มีอายุที่มากขึ้น อายุมากขึ้น ผิวก็จะไวต่อแสงด้วย คอลลาเจนก็จะหาย ภูมิคุ้มกันก็คือเรื่องของผิวหนังเนี่ยเกราะคุ้มกันก็จะแย่ลง ทำให้เวลาโดนรังสี UV โดนแดดก็จะเป็นฝ้าได้ง่ายนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วเสี่ยงฝ้าคือแบบนี้ วิธีการดูแลแน่นอนเราจะต้องทาครีมกันแดดทุกวัน ใช้ไปเลย SPF 50 PA 3 บวก แล้วก็ทาก่อนออกแดดด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จะทาตัวไหน ทาแล้วมันแล้วมันวอกเยิ้ม แนะนำเลยหน้าร้อนนี้ต้องมีเลยนะคะ กับ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3 บวก ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิวสำหรับใครที่เป็นฝ้าไปแล้ว และต้องการลดเม็ดสีเมลานิน ลดฝ้าแบบปลอดภัยไม่ใช้สารแรง ก็แนะนำตัวนี้ค่ะ คนแพ้สาร คนแพ้ง่ายก็ใช้ได้ เซรั่มลดฝ้านะคะ ตัวนี้จาก KETHY เป็นตัวที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน และยังฟื้นฟูผิวเสียด้วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น แข็งแรงขึ้น ลดอาการระคายเคือง โดยที่ไม่มีสี ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน และไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ใช้เช้าเย็นนะคะ ร่วมกับการทาครีมกันแดด หรือว่าจะใช้เป็นชุดดูแลฝ้าของ KETHY 3 ชิ้น เซรั่มลดฝ้า บีบีกันแดด และสบู่ ในราคาพิเศษก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่จะปรึกษาเรื่องฝ้า รีบทักเข้ามาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย